สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้แนวทางในการแต่งรูปนะครับผม ก่อนอื่นก็เข้าไปในแอป Lightroom นะครับผม แอป Lightroom นะครับ สามารถโหลดได้ทาง Android และ iOS ครับผม กดติ๊กเข้าไปครับ ติ๊กเข้าไปจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวขอปรับเป็นแนวนอนแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ ปรับแล้วครับผม เพื่อสะดวกในการรับชมนะครับ ก่อนอื่นก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งภาพครับผม หนึ่งรูปนั่นเองครับ รูปใดก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้ผมก็เลือกมาเป็นภาพนี้ครับ เป็นภาพรถคันสีขาวนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ผมก็ออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมแต่งไม่ค่อยเป็น แต่งไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ถามเข้ามาว่าพี่แต่งให้ผมดูหน่อย อันนี้ไม่ต้องเรียกว่าสอนเลยนะครับ ให้แนวทางครับ แนวทางที่ที่ผมแต่ง ที่ผมแต่งรูปในปัจจุบันเนี่ยครับ เป็นพื้นฐานเลยครับ พื้นฐานง่ายๆเลยครับ ไปดูวิธีการแต่งกันเลยครับผม ด้านขวามือจะเป็นเครื่องมือต่างๆนะครับผมในการแต่งรูปภาพนะครับ ก็การแต่งรูปภาพก็ไม่มีอะไรมากครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไป แต่งตามใจชอบนะครับผม แต่งตามสไตล์ของตัวเองนะครับ ครับ สไตล์ผมก็แต่งประมาณนี้นะครับผม เลื่อนไปเลื่อนมาทีละนิดทีละทีละหน่อยครับ ฝึกฝนไปเรื่อยๆครับผม ว่าความน่าจะเป็นของรูปภาพเนี่ย แสงมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็เลื่อนหา ดูครับว่าเหมาะสมหรือเปล่า ถ้าเหมาะสมก็ไปรายการอื่นครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาขอเพิ่มสปีดในการแต่งรูป ขอเร็วกว่านี้นะครับ
I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your
เครื่องมือนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อ ซื้อแอปรายเดือนหรือรายปีเท่านั้นนะครับ ถึงจะแต่งในโหมดนี้ได้นะครับผม ในเครื่องมือนี้จะแยกได้นะครับว่าจะแต่งเฉพาะตัวรถหรือท้องฟ้านะครับผม หรือพื้นอะไรต่างๆเนี่ยครับ สามารถทำได้ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนประมวลผลอยู่ครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นแต่งเฉพาะตัวตัวรถครับ ถ้าซื้อก็เขาก็จะปลดล็อกในโหมดนี้ให้นะครับผม ถ้าแต่งตามต้องการแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกได้เลยครับ อ่าแล้วมาดูวิธีการบันทึกหรือเซฟนะครับผม แอปนี้สามารถตั้งค่าล่วงหน้าไว้ได้นะครับผม ก็คืออ่าที่เราตั้งค่าไว้แล้วที่เราแต่งไว้แล้วครับ สามารถสร้างสร้างไว้ได้ครับ เพื่อจะนำไปก๊อปไปใส่รูปถัดไปได้นะครับผม เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาในการแต่งอีกนะครับผม
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
ขั้นตอนนี้จะมาดูวิธีการที่เราแต่งไว้สักครู่นี้นะครับ จะนำมาใส่รูปภาพนี้นะครับผม มาดูกันเลยครับ
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
ทีนี้มาดูวิธีการบันทึกรูปภาพนะครับ หรือวิธีการบันทึกรูปภาพใส่ลายน้ำนั่นเองนะครับผม
look away. But I've known you too long.
It hurts to watch your blue eyes fade to gray.
นี่เป็นการบันทึกรูปภาพลงในเครื่องนะครับ โดยไม่มีลายน้ำครับผม
As you fade away. As you fade away.
มาดูวิธีการใส่ลายน้ำครับผม
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.